ครับผมสวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับสุขุสุคนนะครับเนาะ นะครับวันนี้หลังจากที่เลิกงานแล้วนะครับก็จะพาพี่น้องแฟนคลับไปเบิ่งเขานะครับ หลังจากที่เฮาหว่านไปแล้วนะครับ แล้วก็ฝนตกใส่ มือสองมือนี่แหละครับสิออกไปเบิ่งว่า มันจะได้กินบ่คือจะได้เฮ็ดใหม่นะครับเนาะมันเอางอกบ่นะครับ ไปพี่น้องแฟนคลับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับเฮาไปเบิ่งเขากันนะครับเนาะ ไปเบากล่องนะครับเนาะก็เป็นถนนคอนกรีตเป็นทางเชื่อมต่อระหว่าง บ้านหนองอีบุตรนะครับกับบ้านนิคมหนองบัวหมู่ที่5นะครับ สภาพทุ่งนานะครับ หลายคนก็ยังทันได้หว่านได้ดำอยู่นะครับเนาะนะครับ แต่ว่าก็ไถหด ไถหดแล้วหมดแล้วนะครับ บรรยากาศทุ่งนานะครับผม บรรยากาศทุ่งนายามเย็นๆนะครับ เรื่องหน้าบ่าวก้องก็ออกจากบ้านมากับบ่ไกลนะครับเนาะ บ่ฮอดกิโลนะครับเนาะนะครับ ไม่ถึงกิโลก็ถึงแล้วนะครับก็มานี่นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาฮอดนาแล้วนะครับเนาะนะครับ นี่นะครับนาบ่าวก้องนะครับผม นะครับ ที่ ลงคลิปก่อนนะครับ สงสัยนะครับเนาะสงสัยต้องได้ สงสัยย่านได้เฮ็ดใหม่นะครับย่านได้ปั้นใหม่อยู่นะครับ มื้อนี้ท่านได้เห็น เขางอกออกอยู่นะครับเนาะมีแต่หญ้า นะครับ นี่ครับคือไฮ่นานะครับ ที่ถ่ายมื้อนั้นนะครับ ที่คลิปก่อนๆนะครับ ที่น้ำเต็มนะครับเนาะไฮ่นี้นะครับ ส่วนไฮ่นี้ก็ แปลงตกแล้วนะครับเนาะเปล่งออกน้ำออกนะปล่อยน้ำออกได้นะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่ามันเป็นนาสูงนะครับเนาะ แต่ว่ามันหัก ข้อเสียมัน มาหว่านถืกมื้อฝนตกพอดีนะครับณมื้อนี้นะครับเฮาหว่านข้าววันอาทิตย์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ขึ้นเลยนะครับเนาะ ย่านได้มาไถใหม่ปั้นใหม่อยู่พี่น้องนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจกับบ่าวก้องให้เด้อพี่น้องแฟนคลับสุขุสุคนนะครับเนาะ ช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ ให้กำลังใจกับบ่าวก้องนะครับเนาะกับช่องก้อง กาฬสินธุ์ครับ ตอนนี้บ่ทันได้เห็นจักงอกอยู่นะครับเนาะนะครับ ข้าวบ่ทันขึ้นเลยนะครับ บรรยากาศยามค่ำๆนะครับเนาะหลังเลิกงานนะครับ พาพี่น้องแฟนคลับมาเบิ่งนะครับ มีแนวโน้มสูงนะครับ ว่าจะได้ ไถใหม่ หว่านใหม่แล้วก็ปั้นใหม่นะครับ นาก็บ่หลายนะครับ4ไร่นะครับ ครับนี่ก็เป็นเทียนแห่งกับเป็นเทียงครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหนองสานะครับ จากว่ามีน้ำกับน้ำเกือบเต็มนะครับเนาะ นะครับหนองสาก็จะมี อยู่นี่ครับอยู่นี่นะครับเนาะ หนองสาประมาณไร่หนึ่งครับพ่อเป็นขุดเอานะครับเนาะ นี่ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นข่านะครับ ข่ากับพี่น้องนะครับกับ พ่อได้อยู่ได้กินนะครับเนาะนะครับ ที่ต้นข่านะครับข่าต้มกับจำแจ้วนะครับต้นกล้วยนะครับ ครับ หนองสากับพ่อได้กินนะครับเนาะปูปลาหน้าเหนียวครับผม นี่ตัวข่านะครับ พาพี่น้องมาเบิ้งครับมื้อนี้ยามมื้อแลงหลังเลิกงานนะครับ อันนี้ก็เป็นไฮสุดท้ายนะครับ ซึ่งบัวท่านได้เห็นงอกเขาแม้จะงอกเดียวนะครับ ตอนนี้นะครับ พาพี่น้องแฟนคลับมาอัปเดตนะครับ สงสัยสิได้ เฮ็ดใหม่นะครับ ฝนตก ฟานแล้วฝนตกค่ำนะครับเนาะ ก็จะรอเบิ่งฝนก่อนนะครับ ว่ามันจะมาอีกบ่แล้วก็จังจะได้ ไถหว่านใหม่นะครับ สภาพหน้านะครับเนาะ ข้อดีคือมันเป่งตกนะครับข้อดีของหน้าบ่าวก้องว่ามันอยู่สูงนะครับ เบิ่งจากระดับนะครับพี่น้องแฟนคลับเบิ่งจากระดับใดนะครับ เป่งตกเป่งลงหนองอย่าคลองนี่แหละครับ นะครับ เป่งลงหนองนะครับเป่งน้ำลงหนองได้ อย่างไรก็ฝากพี่น้องแฟนคลับสุขุมสุขคนนะครับเป็นกำลังใจให้กับบ่าวก้องนะครับกับ ช่องก้องกาฬสินธุ์นี่เด้อครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe นะครับเนาะ เป็นกำลังใจครับบ่าวก้องในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แม่นว่า สิได้เฮ็ดข้าวใหม่เนาะสิได้หว่านข้าวใหม่ก็นะ พ่อบ่ได้ซื้อข้าวพี่น้องนะครับ เบิ่งสถานการณ์แล้วอาจจะได้เฮ็ดใหม่ล่ะครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นกำลังใจกับบ่าวก้องในเด้อครับพี่น้องแฟนคลับสุขุมสุขคนครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ นะครับ เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมพาพี่น้องแฟนคลับมาอัปเดตนะครับเขานะครับว่าสิได้เฮ็ดใหม่บ่นะครับเนาะ อะไรก็เป็นกำลังใจกับบ่าวก้องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ